สวัสดีครับพบกับรายการ รวมช่องหรรษานะครับ ตอนนี้เนี่ยครับมาพบกับ เกม Pocket Pony นะครับ นี่ครับต่อไปด่านบอสพิงกี้พายเลยครับ เล่นแค่ด่านบอสพิงกี้พายก็พอนะครับเดี๋ยวก็ปิดคลิปเลยนะครับ นี่ครับ คิดว่าเธอจะเอาชนะฉันได้เหรอ ด่านฉันมันยากนะจะบอกให้ ได้เลยพิงกี้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะเอาไปเปิดตัวใหม่เลยไปสไป สิครั้งนี้ต้องรบกวนเธอละ นะส่งเรลิตี้มาคราวนี้แหละ เพื่อความชัวร์นะเพิ่มหัวใจด้วย ไม่ต้องมั้งเออมามาเลย ผมไม่โหดเท่าไหร่หรอก อู้สามร้อยยี่สิบตัวครับโอ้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  โอ้โอ้ชิปออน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 แล้ว ชิปอ่อนแล้วโอ้โห โอ้ยากจุงเบยฮะ นี่ครับต้องโจมตีแบบนี้ครับใส่โล่ครับ เรียบร้อยครับโอ้ มันป้องกันด้านซ้ายด้านขวาเลยครับนี่ครับโล่แบบนี้ครับอันตรายมากครับ โอ้เยอะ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  โอ้ชิบอนเออสไป โอ้ โอ้สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว โอ้เฟลิฮาร์ดก็ช่วยไม่ได้เลยฮะ โอ้เวดิโก้ ไม่มีทางแล้วกูได้กิน นี่ยิงเลยเอาละยิงแล้ว เป็นไงล่ะฮะหายซ่าหรือยัง หน่อยละโอ้โห เออ เฮ้ยไอ้เจ้าของขาวเอ้ยไอ้เจ้าสกังมามาเลยมา ไอ้เจ้าเม่นเออพูดผิดดิ มาเวลิโก้โอ้ขังขาว เฮ้ยเยอะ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 ใจเย็นโอ้อ้าวชิปออนชิปออนชิปออน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรหรอก นี่นะ นี่นะนี่นะเออยิงเบี้ยวเลยยิงเลยเอาละ ยิงเลยเอาโหครั้งนี้กองทัพใกล้จะประชิดเราแล้วเอาโห เออโลข้างข้างโลข้างโลข้างเออเออยิงเลยยิงโลข้างก่อนเลยโอ้โอ้เยอะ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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้สกังโอ้โห เย้าเออฉันปกป้องเธอไม่ไหวแล้วเออ มา ยิงกัน ยิงกัน เออ เออยิงเลย เออยิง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  ยิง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 เอออีกตัวเดียว โอ้โห เรลิตี้ไปก่อนแล้วครับ ยังมีตัวให้เปลี่ยนไหมไม่มีครับโอ้โหจบเลย ชิปอ่อนแล้ว ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อได้ครับ เมื่อไม่เสียเงินเยอะครับ สู้ต่อได้ครับ โอ้โห โอ้ชิปอ่อนแล้ว เย้า โอ้ ถึงขั้นชิปอ่อนเลยครับ โอ้โหยาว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  ยาวยิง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  ยิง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  ยิงยิงยิงโอ้ยโยโยเฟลิฮัทเฟลิฮัท ฉันจะปกป้องเธอให้ถึงที่สุดเลย มา ยิงเลย โอ้ เอ้ยเฟลิฮัทไม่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 ฉันไม่ยอมให้เธอโดนทำร้ายหรอก โอ้ยโยเฟลิฮัท ฉันจะปกป้องเฟลิฮัทให้ได้กัน มาครับยิง โอ้ยเม่นนี่ก็ยิงแล้วเกินนะเม่นเนาะเออมา มาดิ โอ้ ชิปอ่อนแล้ว ชิปอ่อนแล้ว เอ้ยเม่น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 อย่าอย่าอย่า เหลือสิบสองตัวครับถ้าไม่ตายมือซอมบี้ เออแหลกซะ ติดพิษเออ เรียบร้อยครับ แค่ห้านาทียี่สิบสี่แล้วครับ โอ้โห เรลิตี้ ฉันฟื้นเธอนะ อ่ะ level up เอาไปเลยครับ ในที่สุดก็เก็บครบหนึ่งร้อยเพชรนะครับ เอาละ ออกจากเกมครับอ้าวอย่าค้างดิ มา ในที่สุดก็ชนะพิงกี้พายได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยากครับแบบเริ่มจะยากแล้วครับ ด่านต่อไปนี่แหละครับผมอาจจะซีมงเทงก็ได้นะครับ โอ้ด่านต่อไป ด่านต่อไปเนี่ยครับเป็นราชาเรนโบว์แดนครับ ที่ผมต้องไปเล่นย้อนกลับนะครับ เอาละครับ ผมไปเปิดตัวละครก่อนครับ หนึ่งร้อยเพชรครับจะได้ตัวอะไรเอ่ยครับ เปิดครับ สาธุขอได้ตัวดีตัวดีตัวดี เอาได้เรนโบว์แดนครับ โอ้โหเรนโบว์แดนผมครับ เลเวลสามสิบครับ ถ้าไม้ตายก็คือโซนิกผ่าครึ่งนะครับ จะเป็นท่าโจมตีศัตรูหลายๆตัวนะครับ เอาละครับ ถ้างั้น เนี่ยเห็นไหมครับมันเริ่มจักรวาลใหม่ครับ ถ้างั้นผมขอปิดคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้รวมช่องหรรษาด้วยนะครับ